เอาละครับเราอยู่กับช่อง ชอบเล่น Roblox กับ map
แบบ
ปล้นเงิน EP 2 EP ได้ไปด้วยได้ ไม่เคยตัดนะ ตัดแค่ intro เปิดคลิปปิดคลิปดิ
ไป
แล้วก็ตัดต่อบ่อยหน่อยตัดต่อหยุดเยอะนะ เพราะไม่งั้นมันจะยาวเกินไปป่านนี้ผม
อย่าไปเชื่อผมสิครับเพราะพวกเราตาย
ขอตัดไปก่อนถามว่าทำไมผมถึงตัด
บอยจัง
เพราะ
มันเล่นง่ายเกิน
ไม่มันยากเกินครับคือมันพวกเราต้องไปหลายรอบคือถ้าเกิดว่าผมอัดต่อยาวๆผมไปถึง10 EP แล้วครับ ผมขอตัดก่อนนะครับ จะดูตรงไหนถ้าผมเล่นตรงไหนละ มันคือด่านแรกใช่ไหม เกือบกระโดดลงไปกดละ เอาแล้วให้ไปไงต่ออ๋อ อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ จัดเอง อัดคลิปอยู่
<laughs> เห็นนี่ไหม
เอา จะตัดทำไมคือให้เราขึ้นทองเดี๋ยว
ให้ขึ้นเนย
นี่ขึ้นเนยเนยบ้านไหนนี่มันทอง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ขึ้นเสร็จมันอาจจะช้าหน้าดู
อ๋อ
อ่ะหลังจากมาถึงตรงนี้
เข้ารีบ
แล้วก็มาตรงรีบ ปิดแล้วก็
ไปด้วยกัน
ยังขึ้นอีกก่อนแค่นี้ก็คือว่าขึ้นสุดแล้วนะ อ่ะหลังจากมาถึงนี่นะครับผมก็เดินออกไปเลยไม่รอเพื่อนแล้ว ไปไม่กินเราด้วยกัน
ได้
ผมเก็บเงินตามสเต็ปขอเก็บเงินให้ครบก่อนถึงเราจะตัดใหม่ อ่ะเมื่อกี้เพื่อนผมเปิดความลับ
นี่ไง แชร์ความลับให้โลกรู้
นี่
มันต้องหาคีย์เปิด
เราต้องหากุญแจนะครับของขึ้นไปข้างบนก่อน
เมื่อกี้มันยังไม่เสียบเลยนะ
นี่ไง เก็บเงินให้เรามาเก็บกุญแจตรงนี้นะครับ
เกมง่ายจะตายใครบอกยาก
ง่ายมากเลย
เอาแล้วทำไมตอนเมื่อกี้
เอา พี่บอลเข้ากดพี่บอลเข้าตรงไหน
เอาพี่บอลทำไมพี่บอลยังมีคีย์
พี่บอลเอากุญแจไปเสียบตรงไหน เนี่ยหรอ เหรอหลังจากที่เสียบตรงนี้แล้วเราก็เข้ามาทางนี้
เราเจอ
เพื่อนผมก็ไม่ลอยเลย อยากออก YouTube ไหม
ออกเลย
ก็มาด้วยกันสิ ไปด้วยกัน
ไม้อะไรเนอะ
ไม่ก็ไม่ต้องออก
ไอ้เนอะเราเจอผีด้วย
ว้าวผีคุดกระเปิก ขอตัดไปตอนที่เล่นเสร็จแล้วกันนะ โอเคผมกดปุ่มสีนี้ไปแล้ว
ทำไมมันดูยุ่งยากจริง
ว้าว
โดนผีฆ่าตาย
เมื่อกี้พวกทุกคนได้ยินเสียงไหมฮ
เฮ้ยี ไม่พอแล้ว มันนั่งเครียดเลย
อย่าเพิ่งไปดิพี่ปอนรอกันก่อน รอก่อน
ว้า ว
รอก่อนดี
ส้วมทองครับน้องๆ
ผมมีกุญแจอยู่เราไปไขตรงนี้
ส้วมทอง
ไขเสร็จก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอาจจะ
ใช่มันเป็น
ทุกคนก็มันจะไปมาหาผม
ดูตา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  ปิงปิง
เฮ้ยมัน เฮ้ยไอเบคอนนี่วะ
สวมทอง สวมทอง
ว้าวซุ่มทองซุ่มทองซุ่มทอง เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่
เห็น
เรื่องเสร็จด่านนะครับ
สี่คนนะ
ทุกคนผมลืมบอกไปว่าถ้าทุกคนเห็นฉากนี้ทุกคนจะอ้วกได้ อย่าเพิ่งดูตอนกินข้าวนะเตือนไว้ก่อน
นี่
เดี๋ยวจะอ้วก เพื่อนผมไม่รอเลย อู้ง่ายๆครับ
มันสามารถเสกหรือว่ามันมีตังอยู่ด้านขวามือ
ดูแล้ว แป๊บลืมไป
ขวาตรงนู้น
เมื่อกี้มันแป๊บนึงเมื่อกี้มันวนกลับไปได้ไหม ไหน แล้วขอ reset แป๊บนึงนะ ลืมตังค์ที่ได้ปะ ลืมตังค์ที่ไว้
ตรงไหน มาตามมาเพื่อน
ขอไปเก็บเงินก่อนผ่านบาทเดียวไม่ได้ผ่านแค่5
เรา
บาทไม่ได้เหรอ แล้วผมขอตัดไปตอนถึงด่านเรือ
ตามมา
ทุกคนรู้ไหมผมเล่นในชีวิตจริงเป็นชั่วโมงเลย อ่ะเฮ้ยพวกเราจะได้ล่องแก่งกัน กับคุณนี่หนุนนะ อูจ้า อย่าเพิ่งดูฉากนี้ตอนกินข้าวนะเตือนไปก่อน ทุกคนจะบรรลัย
บันไลมาก
โอ้ย
จูงสายกำลัง
ใครกินข้าวอยู่ทุกคนจะซวย
ไม่สวย
ไม่ใครกินข้าวคือซวยนะ ผมขอตัดตอนจบ พูดยังไม่ทันขาดคำถึงละ
สัตว์
ในชีวิตจริงผมเล่นไปชั่วโมงเลยทั้งที่ในนี้เราเล่นแค่ไม่ถึง
ตัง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 
เอาเงินเราห้ามขาดมันนี่เงิน600เนี่ย
ดูนะ
ที่ว่ามัน600เท่าไหร่อะ
600 ล้าน
เอามีอันนี้ก็ไม่บอกชึบ
เรามีทริค เราปีนกำแพงได้ แต่คือสไปเดอร์แมน อยากรู้มันปีนยังไงวะ
ขอตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จเดี๋ยวทุกคนจะหาผมว่ากาแล้วจะไปถึงตอนนี้แต่เพื่อนผมตาย
ไงไอ้ชอย
อู้ด่านง่ายจังวะเราขอตัดเลย ตอนนี้ผมตัดมาตอนยาวเลย น่าจะมีแค่2 EP นะ ชึบ แล้วพาตรงนี้นี่ผมหมดร้อนมาก ถึงด่านที่เพื่อนผมอยู่ละด่านนี้ง่ายมากเลย ว่าเราจะไปแบบไม่ตัดนะครับ เนี่ย
มาด่านเมื่อกี้
จะ
ด่านเมื่อกี้ไหม
ผมขออนุญาตเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งหลังจากมาถึงตรงนี้นะครับ มันไปไม่ได้กุญแจ ห้องนี้มีคนเปิดทิ้งลางไว้ เอ๊ะ
ไป
โอเคผมรู้เลยว่าเราต้องเล่น
ว่าพี่
ผมเล่นผิดๆก่อน แล้วผมเริ่มใหม่ อ่ะหลังจากเจ็ดแล้ว
เทม
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงโคตรยาก <laughs>
ตาย
โอ้โหเวลาลงมาโคตรเท่
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันมีตังค์อยู่นะแต่บนอ่ะ
ทูเซฟ
<laughs> ไม่ทันแล้ว เราจะเป็นซาตานให้ดูนะฮะ
เอ้า
เดี๋ยวเราจะเป็นซาตานให้ด
ผมไม่อูยากผมต้องการเก็บตังค์คือ ซาตานวิวเอากระโดด
เกมนี้ฮะ
บอกแล้วเกมดีผู้สร้างคนเนี้ยเล่นอะไรก็ผมทำแค่ถึง EP 2นะตอนจบผมไม่ทำนะขี้เกียจ
ดี ไปดูดูกันเองนะแค่
ผมขอตัด
ยังกะ
ไม่ต้องตัดละ
ไม่แน่
ผมขอตัดแล้วนะครับ โอเค ถึงนี่แล้ว EP 2ขอจบดีกว่า ผมเหนื่อย EP 3ผมขอไม่เอาทำแล้วกัน